สวัสดีค่ะอะตอมนะคะ วันนี้อะตอมจะไปฉีดฟิลเลอร์ปากที่ DrNiche Clinic กับคุณหมอนิวค่ะ แล้วก็เป็นการฉีดฟิลเลอร์ปากครั้งแรกด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย สวัสดีค่ะคุณหมอนิว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องอะตอมมีอะไรมาปรึกษาหมอคะ
ค่ะ อยากปรึกษาเรื่องปากค่ะคุณหมอ
เดี๋ยว อืม ปากยังไงจ๊ะ ปัญหาที่กวนใจเราอยู่
รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนปากแห้งแล้วก็ไม่ชอบทรงปากตัวเองตอนนี้ด้วยค่ะค่ะ
ปัญหาก็คือปากแห้งไม่เป็นทรงเนาะแล้วก็จะมีเส้นตรงนี้เยอะใช่ไหมคะ เวลาเราปากแห้งก็จะมีเส้นตรงๆค่อนข้างเยอะเนาะโอเคหมอว่าปัญหาเหล่านี้หมอคิดฟิลเลอร์ปากน่าจะเหมาะจะตอบโจทย์เรามากที่สุดนะคะ
ใช่
ซึ่งฟิลเลอร์ปากเนี่ยมีหลายตัวนะคะ ปัญหาเราคือปากแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิลเลอร์ปากที่หมอจะแนะนำจะเป็นฟิลเลอร์ของสวีเดนนะคะ เป็น Restylane Vitallize ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องแก้ปากแห้งได้ดีนะคะ หลังจากฉีดเสร็จเนี่ยจะชุ่มชื้นทันที แล้วก็จะปากก็จะเป็นทรงมากขึ้นจะเป็นอย่างที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการแปะยาชาก่อน สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนที่เข็มเข้าอาจจะรู้สึกเล็กน้อยแต่จะไม่เจ็บมากนะคะเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันนะคะ
ได้ค่ะ และนี่ก็คือปากหลังฉีดฟิลเลอร์ทันทีนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวตอมนะคะชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอมส่งเล็บให้คุณหมอ แล้วก็คุณหมอสามารถทำออกมาได้ตรงตามที่ตอมต้องการเลยค่ะ ตอนนี้นะคะปากก็คือชุ่มชื่นตึงแล้วก็สวยแบบทรงดั่งที่แบบว่าหวังไว้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ตอนทำนะคะ ทุกคนจะต้องสงสัยแน่ๆว่าเจ็บไหมก็ต้องบอกเลยว่าเจ็บค่ะ แต่ว่าทุกคนจะได้โปะยาชาหรือว่าฉีดยาชาก่อน ให้เราอะไม่รู้สึกมากเท่าไหร่ตอนที่คุณหมอกำลังทำค่ะ แล้วก็เรื่องกำลังใจนี่มาเต็มเลยค่ะ พี่ๆที่คลินิกรวมถึงคุณหมอคอยแบบว่าให้กำลังใจจับมือตลอดเลยก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะทุกคนค่ะสิ่งที่ควรทำหลังฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะ ก็งดของร้อนเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะทุกคน แล้วก็งดแอลกอฮอล์เจ็ด วันด้วย ดื่มน้ำเยอะๆ ปากเราจะได้ฟูๆขึ้นมา แล้วก็ทรงสวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่าขยี้ปากด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยทำทรงมาให้เราสวยแล้วไม่ต้องไปยุ่ง ถ้าใครอยากฉีดฟิลเลอร์ปากเหมือนอะตอมนะคะ ก็แนะนำมาที่ DrNiche Clinic เลยค่ะ มาลองกันนะ ก็ครบ เจ็ด วันแล้วนะคะสำหรับการฉีดฟิลเลอร์ปากของอะตอม บอกเลยว่าตอมชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติมากเลย ปากดูอิ่มน้ำอิ่มมากถึงขั้นว่าตอมไม่ได้กินน้ำก็ยังดูอิ่ม ยิ่งเวลาตอมทาลิปนะคะ ปากก็จะฉ่ำมากๆ ไม่ใช่มาดูใกล้ๆเลยหืมต้องขอขอบคุณ DrNiche Clinic จริงๆนะคะ ที่เนรมิตปากสวยๆแบบนี้ให้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามทางคลินิกได้เลยนะคะ บาย